ชื่อชื่ออะไร มีมีบัตรประชาชนไหมพี่ขอดูหน่อย
อืม
ชื่อปีนุชชื่อนุชนะ
ค่ะ
ชื่อเราตามนี้ไหม ชื่อนามคุณตรงไหม
ใช่ค่ะ
ตรงนะ
อืม
คือนี่พี่นะพี่พันตำรวจตรีรุ่งเรืองมีสติและเจ้าที่กองกำกับการสี่ กองบังคับการสืบสวนกรรมทางเทคโนโลยีสาม ร่วมกันบูรณาหมายจับเนี่ยตามกองกำกับการสืบสวนของปทุมธานี ได้ติดตามบุคคลตามหมายจับนะ ที่ที่มาพบเราตามการที่พี่สืบทราบ ว่าพี่ว่าเราจะมาปรากฏกายอยู่แถวนี้ ซึ่ง มันจะมีหมายศาลของศาลเยาวชนจังหวัดขอนแก่น ที่ห้าทับสองห้าหกเจ็ด
ค่ะ
ลงวันที่สี่เมษายนสองห้า หกเจ็ด ร้อยตำรวจโทภานุวัฒน์ชัยอาลารองสารวัตรสอบสวน กองกำกับสี่บกสสสาม ให้มาจับกุมตัวเราคือนางสาว
ค่ะ
ในข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยประการแสดงตนเป็นคนอื่นร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน แก่ผู้อื่นหรือประชาชน ซึ่งให้ จับตัวเราเนี่ยไปส่งที่ศาลจังหวัดขอนขอนแก่น
ค่ะ
เราเป็นเยาวชนนะ เราเคยถูกจับในข้อหานี้มาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะ
อ่ะพี่เบื้องต้นพี่พี่ต้องแจ้งเราว่าเราต้องถูกจับ มีสิทธิ์ ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ถ้าให้การถ้อยคำที่เราให้การเนี่ยอาจใช้เป็นพยาน ในชั้นศาล สามารถปรึกษาบุคคลที่ตนไว้วางใจ ปรึกษาทนายความ หรือแจ้งญาติโดยพลันเราแจ้งญาติเลยไหม มีญาติอยู่ไหมแจ้งแล้วนะ
นี่อันนั้นพ่อแม่ค่ะ
เอาพ่อพ่อแม่แจ้งแล้วนะ เราต้องถูกจับและไม่เคยถูกจับในข้อหานี้ไหม
ไม่เคย
ไม่เคยนะ คือระหว่างการบันทึกจับกุมเนี่ยเจ้าที่ตำรวจจะปฏิบัติตามพรบป้องกันอุ้มหายทรมาน ทุกขั้นตอนมีการถ่ายทำวิดีโอ ทุกขั้นตอนนะเราจะพี่จะนำเรามาจัดทำจับกุมที่สถานีตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตนะ
ค่ะ
แล้วทีนี้จะได้นำตัวเราส่งต่อที่ศาลจังหวัด ขอนแก่นศาลเยาวชนศาลเยาวชนขอนแก่นนะ โอเคนะ